เรียนห้องนี้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เรียนห้องนี้นะคะ แล้วก็อีกทีเป็นแลบวันพฤหัสค่ะ ของพี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็เรียนห้องนี้จ้ะเป็นแลบแห้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเรียนห้องนี้เนาะ คอร์ส syllabus อาจารย์โหน่งยังไม่ได้อัพให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวพี่อัพให้ตามหลังแล้วกันเนาะอ่ะ ของหัวข้อวันนี้นะคะของเราก็คือจะเป็นเรื่องของหลักการเบื้องต้นเนาะเกี่ยวกับการจ่ายยานะคะ ทีนี้เรามารู้นิดนึงเนาะในเรื่องของแบบ คำทั่วๆไปอย่างเงี้ยที่เรามักจะได้ยินเนาะก็คือเรื่องของ Pharmacy Service หรือว่าการให้บริการเภสัชกรรมนะคะ เดี๋ยวนะ ซึ่งการให้บริการเภสัชกรรมเนี่ยหรือว่า Pharmacy Service เนี่ยค่ะมันก็คือเป็นบทบาทหนึ่งเนาะที่เป็นบทบาทที่สำคัญนะคะที่เภสัชกรเนี่ยไม่ว่าจะปฏิบัติงานณหน่วยงานบริการใดๆเนี่ยก็คือจะเป็นบทบาทที่เราเห็นกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเภสัชโรงพยาบาลหรือว่าตามพวกหน่วยบริการปฐมภูมิรพสตอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นเภสัชโรงพยาบาลนะคะก็เป็นบทบาทหนึ่งที่เราจะเห็นเนาะโดยรูปแบบของการให้บริการทางเภสัชกรรมเนี่ยรูปแบบมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่บริบทนะโรงพยาบาลร้านยาอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างกันไปตามหน่วยบริการนะคะแต่ว่าในเรื่องของการให้บริการทางเภสัชกรรมเนี่ยไม่ว่าแต่ละหน่วยงานจะแตกต่างบริบทจะแตกต่างกันเนาะแต่ว่าสุดท้ายเป้าหมายอะค่ะหรือว่าผลลัพธ์ที่ต้องการให้บริการทางเภสัชกรรมเนี่ยก็คือผู้รับบริการเนี่ยเขาก็จะต้องมีความปลอดภัยในการใช้ยานะคะแล้วก็ต้องได้รับบริการเนี่ยที่มันมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพทางเภสัชกรรมเรานะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของการให้บริการเนาะก็ต้องเป็นบริการที่ทำให้ผู้รับบริการเนี่ยค่ะเขาเกิดความพึงพอใจในการบริการจากเราไปนะคะแล้วมันก็จะทำให้ถ้าเขาเกิดความพึงพอใจเขาก็จะเกิดความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัววิชาชีพเราเนาะแล้วก็เขาก็สามารถที่จะเลือกกลับมารับบริการในครั้งถัดไปกับเราได้ถ้าเขาประทับใจนะคะ อ่ะทีนี้ในงานบริบาลเภสัชกรรมหรือว่า Pharmacy Service เนี่ยมันจะมีอยู่4บทบาทหลักๆด้วยกันนะคะอันที่1เลยก็คือเป็นเรื่องของการจัดเตรียมการเก็บยากระจายยานะคะการจัดการยาบริหารคลังพวกนี้นะคะรวมอยู่ในการจัดการเลยแล้วก็ในเรื่องของเป็นการจ่ายแล้วก็จำหน่ายยานะคะอันที่2ก็คือจะเป็นบทบาทในเรื่องของบริการเภสัชบำบัดนะคะอันที่3เป็นการดำรงไว้ซึ่งความเป็นมืออาชีพในวิชาชีพนะคะแล้วก็อันที่3ก็คือจะเป็นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบดูแลสุขภาพแล้วก็สาธารณสุขนะคะซึ่งกิจกรรม ทั้งหมดเหล่านี้เป็นบทบาทหลักๆที่ อยู่ในงานบริการทางเภสัชกรรมเนาะแต่ทีนี้ในหัวข้อของเราวันนี้เนี่ยค่ะเราก็จะเน้นไปทางบทบาทอันแรกซึ่งเป็นในเรื่องของการจ่ายยาเนาะ ทีนี้ในการจ่ายยานะคะมันหมายถึงอะไรเนาะก็จะหมายถึงกระบวนการประเมินนะคะการสั่งใช้ยาหรือว่าประเมินความจำเป็นเนาะในการใช้ยาของผู้ป่วยแต่ละรายนะคะคนไข้แต่ละรายไม่จำเป็นจะต้องได้รับยาทุกคนนะ ก็แล้วแต่ว่าคนไข้เขามีความเหมาะสมจะต้องใช้หรือไม่ใช้นะคะ แล้วก็จะต้องมีการคัดสรรยานะคะเลือกยาตามหลักการวิชาชีพให้มันมีคุณภาพแล้วก็ครบถ้วนนะคะเหมาะสมกับตัวคนไข้เนาะทีนี้เราก็จะต้องมีการพิจารณาว่าเราจะมีการประเมินใช้ยาหรือว่าจะต้องคัดเลือกยาอะไรให้มันเหมาะสมกับคนไข้เนี่ยเราจะมีการพิจารณาอะไรบ้างเนาะเขาก็บอกว่าเราเนี่ยก็ควรมีการพิจารณาจากประวัติการเจ็บป่วยของตัวคนไข้ ผลการวินิจฉัยทางคลินิกที่มันดูเกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงตัวกฎหมายแล้วก็ระเบียบ ในเรื่องของยาด้วยนะคะแล้วก็ส่งมอบยาให้กับคนไข้เนี่ยพร้อมกับคำแนะนำนะคะให้กับคนไข้ด้วยเนาะซึ่งถ้าเราทำได้ตามเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยเขามีการใช้ยาที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยกับคนไข้เนี่ยได้มากที่สุดนะคะ ทีนี้ ในการจ่ายยาที่ดีนะคะแล้วก็การจ่ายยาที่มันมีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะต้องเป็นการจ่ายยาที่ถูกต้องเนาะจ่ายได้รวดเร็วนะคะรวดเร็วแต่ต้องถูกต้องด้วยนะถ้ารวดเร็วแล้วไม่ถูกต้องก็แสดงว่า มันไม่มีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ยาที่เราให้นะคะจะต้องมีประสิทธิผลต่อการรักษาและคนไข้เนี่ยต้องใช้ยาแล้วไม่เกิดอันตรายเนาะเราถึงจะบอกได้ว่าการจ่ายยาเนี่ยมันเป็นการจ่ายยาที่มันมีประสิทธิภาพนะคะ ทีนี้ในเรื่องของหลักปฏิบัติเบื้องต้นสำหรับการจ่ายยาเนาะเราจะมีหลักการในการจ่ายยายังไงนะคะอันที่หนึ่งก่อนเราดูตรงเป้าหมายก่อนนะคะว่าสำหรับเป้าหมายในการจ่ายยาเนี่ยก็คือเราจะจ่ายยาเพื่อที่จะให้คนไข้เนาะเขาได้รับยาที่มันมีคุณภาพนะคะที่สมควรเหมาะสมหรือว่าจำเป็นในการรักษานะคะ แล้วก็ ยานั้นเนี่ยก็เพื่อช่วยที่จะบรรเทาหรือว่าป้องกันอาการของโรคที่คนไข้เป็นนะคะแล้วก็สามารถใช้ยานั้นเนี่ยได้อย่างถูกต้องปลอดภัยและมีประสิทธิ ภาพเนาะอันนี้คือเป้าหมายในการจ่ายยานะคะ ทีนี้สำหรับหลักการในการจ่ายยาเนาะเขาก็บอกว่ามันมีหลักการที่ดีในการจ่ายยาเนาะมันก็จะมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือในการจ่ายยาเนี่ยเราควรจะต้องมีข้อมูลของผู้ป่วยหรือว่าผู้รับบริการที่มาใช้บริการนะคะอย่างเช่นเรื่องของอายุน้ำหนักคนไข้อย่างนี้นะคะ หรือว่าการวินิจฉัยเบื้องต้น หรือว่าอาจจะเป็นอาการที่คนไข้เขาเนี่ยมาหาเราก็ได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะต้องเอามาประเมินหรือว่าตัวเภสัชกรซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปเป็นเภสัชกรละเราจะต้องมีการประเมินได้นะคะว่าปัญหาเบื้องต้นหรือว่าอาการเบื้องต้นที่คนไข้เขามาเนี่ยเขามาด้วยอาการอะไร เพื่อที่จะเลือกยาแล้วก็จัดยาพร้อมกับให้คำแนะนำคนไข้เนี่ยได้อย่างเหมาะสมได้อย่างถูกต้องนะคะ อันที่สองนะคะเขาก็บอกว่าการจ่ายยาทุกครั้งเนี่ยทุกขนาดเลยนะคะเภสัชกรเนี่ยควรที่จะพิจารณาให้ผู้รับบริการเนี่ยสามารถที่จะใช้ยาได้อย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ใช้ยาได้สะดวกกับตัวคนไข้นะคะ โดยที่รูปแบบยาที่เราให้กับคนไข้เนี่ยมันก็ต้องเป็นรูปแบบที่มันเหมาะสมที่คนไข้กินได้อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นผู้รับบริการเป็นเด็กแบบเนี้ยเราก็ต้องถามเขาด้วยเนาะว่าเขากินยาเม็ดได้หรือกินยาน้ำได้แบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้เลือกเภสัชภัณฑ์ที่มันตรงกับเขาหรืออย่างสมมุติว่าอายุน้ำหนักอย่างเด็กอย่างเงี้ยเราใช้น้ำหนักในการคำนวณขนาดยาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามขนาดยาของคนไข้เอ้ยถามน้ำหนักนี่บ่ายก็เริ่มไปละถามน้ำหนักตัวของเด็กด้วยเพื่อที่เราจะคำนวณแล้วเลือกขนาดเภสัชภัณฑ์ให้มันเหมาะสมแบบนี้นะคะ อย่างเช่นสมมุติอย่างพาราอย่างเงี้ยถ้าเราถามน้ำหนักตัวแล้วถ้าเราเลือกสมมุติว่าพาราคำนวณน้ำหนักมาได้ 250 มิลลิกรัม ต้องใช้250 มิลลิกรัมต่อโดสอย่างเงี้ยเภสัชภัณฑ์เรามีพารา 120 มิลลิกรัมต่อ 5 ml กับ 250 มิลลิกรัมต่อ 5 ml แบบเนี้ยเราคิดว่าเราควรเลือกอันไหนดีคะให้กับเด็กคนนี้ เลือกแบบไหน เลือก 120 หรือเลือก 200 เออ มันก็ต้องเลือก 250 เนาะ เพราะว่ามันกินแค่ช้อนเดียว ช้อนชาเดียว แต่ถ้า 120 อย่างเงี้ย เราต้องให้กินถึงประมาณ 2 ช้อน เออ ซึ่งมันเยอะไป บางทีเด็กมันก็กินไม่ไหวแบบนี้นะคะ หรืออย่าง เภสัชภัณฑ์ อ่ะ dosage form บางอย่าง สมมุติว่าอย่างเช่น คนไข้เนี่ย อ่ะอย่างสมมุติพวกไอ้นี่ละกัน acetylcysteine อ่ะมันมีทั้งเป็นแบบ ผงชงน้ำเป็นแบบเม็ดฟูแบบเนี้ยนะคะเออ หรือไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าแบบเม็ดมีหรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันเออประมาณแบบเนี้ยสมมุติอ่ะมีผงชงน้ำมีเม็ดฟูแล้วก็มีเป็น เม็ดแบบเนี้ยเออถ้าสมมติว่าเด็กประมาณสัก9 ขวบเออ มันเลือกได้หมดเนาะแต่ว่าอาจจะต้องถามนิดนึงว่าแล้วเด็กเนี่ยสามารถที่จะกินเป็นเม็ดได้ไหมถ้าเม็ดไม่ได้ก็เอาเป็นผงฟูเออเป็นแบบเม็ดฟูหรือเป็นผงชงแบบเนี้ยมันก็จะสะดวกกับเขามากกว่าแบบนี้นะคะ ก็คืออันที่สองอ่ะเป็นลักษณะของการ เลือกพวกความแรงยา เลือกเภสัชภัณฑ์ dosage form ต่างๆ ให้มันเหมาะสมกับตัวคนไข้ หรืออย่างบางทีสมมุติคนไข้บอกมาด้วยอาการปวดอย่างเงี้ย ยาแก้ปวดมันมีหลายอย่างเนาะ อย่างเช่น diclofenac อย่างเงี้ย กินวันละ3ครั้ง etoricoxib Arcoxia กินวันละครั้งแบบเนี้ย แล้วคนไข้บอกคนไข้ไม่ชอบกินยาหลายมื้อ เราก็อาจจะต้องเลือก dosage form ที่มันกินแค่อันครั้งเดียวแบบเนี้ย ส่วน อันที่3นะคะ ในเรื่องของหลักการการจ่ายยาเนาะก็คืออันที่3เลยก็คือเภสัชต้องรู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะในกระบวนการของการจ่ายยาเนาะอันที่1ค่ะก็คือเภสัชจะต้องรู้ว่าเราจะต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการ คัดกรองปัญหาของการใช้ยาเนาะก็คือดูว่า ยาที่ให้เนี่ยโดสมันเหมาะสมไหม ความแรงที่ให้เหมาะสมหรือเปล่าระยะเวลาที่ใช้อะไรเงี้ยมัน ถูกต้องตามคอร์สการรักษาพวกนี้หรือเปล่ามีการใช้ยาซ้ำซ้อนไหมเออแบบให้ NSAID 2ตัวคู่กันแบบเนี้ยเออเหมาะสมไหมหรือการให้พวก drug interaction ยาที่มีคู่ drug interaction คู่กันอย่างเช่น simvastatin กับ clarithromycin อะไรพวกนี้นะคะอ่ะหรือจะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับ คัดกรองเกี่ยวกับการใช้ยาที่มันเป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่ามีขัดกับข้อกฎหมายไหมอย่างเช่นตอนเนี้ยถ้าตามร้านยาอย่างนี้ใช่ไหมคะทรามาดอลเนี่ย เขามีกฎหมายเลยว่าห้ามจำหน่ายให้กับคนที่อายุต่ำกว่า18ปีแล้วก็ไม่เกินจ่ายได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน20เม็ดแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งยาน้ำที่เป็นสูตรผสมที่เป็น phenylephrine อย่างเงี้ยในเด็กอย่างเงี้ยขวดเป็นขวดเนาะ60 ml จะจ่ายได้ไม่เกิน3ขวดก็คือ180 cc แบบนี้นะคะเออแล้วต้องมีการทำข้อมูลขอชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยคนไข้เพื่อส่งอย.แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการจ่ายยาโดยที่ไม่จำเป็นก็ได้นะ อย่างเช่นคนไข้เป็นไข้หวัดมาอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ antibiotic แล้วเราจะไปจ่าย antibiotic แบบเนี้ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลแบบนี้นะคะ หรือจ่ายยา ที่คนไข้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในขั้นตอนเนี้ยค่ะเราจะต้องมีการคัดกรองปัญหาของการใช้ยาด้วยนะคะ อันที่สองนะคะหน้าที่อันที่สองของเราก็คือ เราจะต้องให้คำแนะนำเกี่ยวกับยาที่เราจ่ายให้กับผู้ป่วยทุกรายนะคะต้องบอกเขานะว่ายาเนี้ยคือยาอะไรรับประทานแบบไหน แล้วมีข้อพึงระวังหรืออาการไม่พึงประสงค์อะไรนะคะซึ่งการให้คำแนะนำเนี้ยมันก็เป็นข้อกำหนดหนึ่งเนาะที่สภาเภสัชกรรมเขาระบุไว้เลยนะคะว่าหน้าที่เราเนี่ยต้องให้ข้อมูล คนไข้ด้วยในเรื่องของการใช้ยานะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของขั้นตอนการจ่ายยาที่เป็นการจ่ายยาแบบมีใบสั่งก่อนเนาะขั้นตอนการจ่ายยามันจะมี2แบบนะคะที่มี่จะสอนวันนี้ก็คืออันที่1เป็นขั้นตอนการจ่ายยากรณีมีใบสั่งยาก็คือเป็นบริบทที่เราอยู่ในโรงพยาบาลนะหรือว่าเป็นรพสตหน่วยปฐมภูมิก็ได้กับอีกอันนึงคือเป็นการจ่ายยาแบบที่ไม่มีใบสั่งนะคะ มาดูอันแรกก่อนเนาะที่เป็นขั้นตอนในการจ่ายยานะคะของกรณีที่มีใบสั่งยานะคะซึ่ง เวลาเราได้ใบสั่งเนาะหรือว่ารับใบสั่งยามาจาก ห้องยามาจากคุณหมอนะคะเรารับใบสั่งเสร็จแล้วเราจะต้องมีการตรวจสอบความสมบูรณ์ของใบสั่งด้วยนะคะซึ่งข้อมูลของใบสั่งยาเนี่ยมันจะมีส่วนอะไรอยู่บ้างเนาะอันที่หนึ่งค่ะก็คือจะมีชื่อแล้วก็สถานที่ตั้งของ โรงพยาบาล อ๋อแล้วอีกอันนึงกรณีที่มีใบสั่งอาจจะมีใบสั่งมาที่ร้านยาก็ได้เหมือนกันนะก็มีเหมือนกัน อันที่สองนะคะจะต้องมีข้อมูลชื่อนามสกุลอายุและเลขที่โรงพยาบาลนะคะของผู้ป่วย หรืออาจจะเป็นเลขที่บัตรประชาชนของคนไข้ก็ได้แต่เป็นเลขที่ที่ระบุถึงตัวคนไข้ได้นะคะอันที่3ก็คือวันที่สั่งใช้ยานะคะอันที่4มีระบุชื่อยาความแรงของยาแล้วก็รูปแบบของยาด้วยว่าเป็นยาเม็ดยาน้ำแคปซูลพวกนี้นะคะ อันที่5จะต้องมีจำนวนหรือว่าปริมาณยาระบุไว้นะคะว่าจ่ายจำนวนเท่าไหร่กี่เม็ดกี่ขวดหรือถ้าไม่ได้ระบุเป็นจำนวนเม็ดอย่างเงี้ยต้องระบุว่าระยะเวลารักษาเนี่ยกี่วัน เพราะอย่าง antibiotic อย่างเงี้ยมันก็ต้องระบุเนาะ ว่าทั้งหมดจะต้องใช้กี่วัน 5 วัน 10 วันก็ว่าไป อันที่ 6 นะคะก็คือเป็นวิธีใช้ยาว่ารับประทานยาครั้งละกี่เม็ดครั้งละกี่ ml วันละกี่ครั้งก่อนหรือหลังอาหารพวกนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ 7 ก็คือจะต้องมีลายมือชื่อแพทย์ผู้สั่งใช้ยา และหรือเลขใบอนุญาตของแพทย์ผู้สั่งใช้ยาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีลายมือแพทย์ผู้สั่งแบบนี้มาเนาะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคนไข้อาจจะปลอมใบสั่งแพทย์มาก็ได้ อย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ ว่าเป็นตัวอย่างใบสั่งแพทย์ อย่างอันนี้มาจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็จะมีชื่อหน่วยบริการว่าเป็นสาธารณสุขที่ไหนนะคะ มี hospital number ก็คือเลขที่โรงพยาบาลของผู้ป่วยนะคะ ชื่อนามสกุลของผู้ป่วยเนี่ยมีอายุนะ มีเลขที่บัตรประชาชนด้วยนะคะ มีระบุวันที่ของใบสั่งยามาด้วยนะในเนี้ยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ที่อยู่นะคะ แล้วก็มีการวินิจฉัยเบื้องต้นจากแพทย์ว่าคนนี้เขาวินิจฉัยว่าเป็นอะไรนะคะ ถัดมาตรงข้างล่างส่วน RX ก็จะเป็นรายการยาเนาะว่าอย่างเคสนี้ก็คือเขาวินิจฉัยว่าเป็น acute pharyngitis เนาะแล้วก็ให้เป็นแอสไพรินลดไข้นะคะ กิน 1 เม็ดวันละ 1 ครั้งเช้า 20 เม็ดแบบเนี้ยมี roxithromycin 150 มิลลิกรัม 1 เม็ดวันละ 2 ครั้งหลังอาหารจำนวน 20 เม็ดแบบนี้นะคะ ซาบูทามอลเป็นแบบแท็บเล็ต 2 มิลลิกรัมนะคะ 1 เม็ดวันละครั้งก่อนนอนจำนวน 12 เม็ดมีพาราเซตามอลนะคะ 250 มิลลิกรัม เป็นแบบขวดแบบเนี้ย 1.5 ช้อนชา วันเวลามีอาการนะคะจำนวน 20 ขวดเนี่ยนะเราเห็นแล้วเราเอะไหม เออ แปลกๆไหมเนาะอันอื่นเนี่ยเป็นเม็ดหมดเลย เออแต่ว่าปรากฏข้างล่างพาราดันเป็นขวดแล้วสั่ง 20 ขวดด้วย เออ มันอาจจะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องโทรกลับไปปรึกษาคุณหมอเนาะว่า เอ้ย คุณหมอใบสั่งของคนไข้คนเนี้ย อันอื่นเนี่ยสั่งมาเป็นยาเม็ดหมดเลย แล้วอันเนี้ยเป็นยาน้ำแล้วคนไข้อายุตั้งเท่าไหร่เนี่ย51เออ อย่างเงี้ย มันน่าจะคุณหมออาจจะมีการสั่ง ผิดรูปแบบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ หรือมีอะไรอีกส่วนข้างล่างนี่ก็จะมีระบุว่าคนไข้มีประวัติแพ้ยาไหมซึ่งอันนี้เขาก็ไม่มีแล้วก็มีแพทย์ผู้สั่งเป็นใครแบบนี้นะคะ ก็จะมีรายชื่อของคุณหมอหรืออีกอันนึง อันนี้เป็นของโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลแบบนี้นะคะ ก็จะมีเลขที่ทั่วไปของคนไข้ มีชื่อนามสกุลเนาะ มีวันที่นะคะ ที่คนไข้เนี่ยมารับบริการใบสั่งวันที่ 27 อย่างเงี้ย แล้วก็มีที่อยู่คนไข้นะคะ อาการที่คนไข้มาเบื้องต้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็คร่าวๆ แล้วก็บอกว่าสุดท้ายก็คือวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นอะไรบ้างนะคะ ก็คือเคสนี้สุดท้ายเขาก็มีวินิจฉัยบอกเป็นโคโรนาไวรัสเป็นโควิด-19 อะไรเงี้ย แล้วก็มีบอกว่าเป็นไข้หวัดนะคะ ก็เลยได้ CPM นี่จำนวน 10 เม็ดวันละกินครั้งละ 1 เม็ดวันละ 3 ครั้งแบบนี้เนาะ มี GG แก้ไอ 10 เม็ด 1 เม็ดหลังอาหาร 3 เวลา มีพาราแบบนี้นะคะ 10 เม็ดกินครั้งละ 1 เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงมีมะแว้งอมนะ 1 ห่อ แล้วก็มีตัว antigen test ก็คือ test โควิดให้กลับบ้านไปอีก 1 อันแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นชื่อแพทย์ผู้สั่งทั้งหมดเลย ทีนี้ในขั้นตอนเนาะอย่างถ้าเวลาเรารับใบสั่งมาแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนถัดมาเนี่ยหลังจากที่เรารับใบสั่งเนาะเราก็ตรวจสอบความครบถ้วนของใบสั่งละว่ามันถูกต้องครบถ้วนนะคะ ถัดมาอันที่ 2 ก็คือเราจะต้องมีการตรวจสอบความเหมาะสมของการสั่งใช้ยาเพื่อที่จะช่วยคัดกรองเนาะไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการใช้ยานะคะตรวจอย่างน้อยเนาะในการคัดกรองใบสั่งเนี่ยที่เราเห็นนะคะเราจะต้องมีการคัดกรองก็คืออันที่ 1 คนไข้มีข้อห้ามของการใช้ยาไหมอย่างเช่น คนไข้แพ้ยาอะไรหรือเปล่าหรือคนไข้มีตับไตที่มันไม่ดีไหมยามันได้ถูกปรับขนาดตามตับตามไตคนไข้หรือเปล่า หมอมีการสั่งแพ้ยา สั่งใช้ยาที่มันมีการแพ้ไหมนะคะ อันที่ 2 ตรวจสอบขนาดค่ะว่าขนาดที่ให้เนี่ยมันอยู่ในช่วงของการรักษาไหม ถ้าอย่างเป็นเด็กอย่างเงี้ยมันอยู่ในช่วงการรักษาของตามน้ำหนักตัวเด็กหรือเปล่าแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งยาอื่นๆอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ตามน้ำหนักตัวของคนไข้ก็คือมันจะต้องอยู่ในช่วงของ usual dose ก็คือโดสที่เราให้ในการรักษาเนาะอันที่ 3 ดูว่ามันมียาซ้ำซ้อนกันหรือเปล่าโดยที่ไม่ได้เสริมฤทธิ์กัน อย่างเช่นให้ NSAID คู่กันอย่างเงี้ยกลุ่มเดียวกันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ อันที่ 4 เช็ค drug interaction ค่ะว่ามันมีคู่ drug interaction เกิดอัตลักษณ์กิริยากันไหม ที่มันเป็นข้อห้ามให้ใช้ไม่ได้เลยแบบนี้นะคะ ขั้นตอนอันถัดมานะคะ เป็นกรณีที่ถ้าคนไข้เนี่ยเขามารับบริการที่ร้านยาเนาะ มันจะดูแอบงงๆนิดนึงเนาะ สำหรับขั้นตอนการจ่ายยาถ้าเอาง่ายๆ พี่ให้แบ่งเป็น 2 ประเภทก่อนละกันเนาะก็คืออันที่ 1 กรณีมีใบสั่งเนาะกรณีมีใบสั่งขั้นตอนแรกคือให้เราตรวจสอบความสมบูรณ์ของใบสั่งก่อนนะคะ ว่าใบสั่งทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อมูลครบถ้วนตามนี้ไหม ถ้ามันไม่มีลายมือแพทย์สั่งแบบนี้นะคะ ต้อง reject กลับไปที่ห้องตรวจเนาะหรือหมอไม่มีบอกวิธีใช้ไม่ระบุขนาดความแรงเนี้ย reject กลับไปที่ห้องตรวจให้เขาแก้ไขเพิ่มเติมนะคะ แล้วหลังจากนั้นขั้นตอนถัดมาเราได้รับใบสั่งมาและให้เราตรวจสอบความเหมาะสมของการใช้ยา เช็คข้อห้ามแพ้ยา โรคตับโรคไตข้อห้ามของยาต่างๆ มีหรือเปล่า ขนาดยาอยู่ในช่วงการรักษาไหมนะคะ มีการใช้ยาซ้ำซ้อนกันไหม แล้วก็อันสุดท้ายคือเช็ค drug interaction ว่ามีหรือเปล่าเนาะ อ่ะทีนี้ถ้าในกรณีที่คนไข้เนี่ย มารับบริการที่ร้านยาเนาะก็คือ ไม่ต้องใช้ใบสั่งหมอใบสั่งยาอ่ะ เราจะมีขั้นตอนนะคะ หรือว่าหลักเกณฑ์เนี่ยในการ จ่ายยาก็คืออันดับแรกเราจะต้องมีการประเมินอาการเบื้องต้นของคนไข้ก่อนนะ เราจะต้องมีการสัมภาษณ์คนไข้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาข้อมูลความเจ็บป่วยของคนไข้ แล้วเราค่อยจะเลือกยาจ่ายยาให้กับคนไข้ เลือกให้ยาหรือไม่ให้ยาก็ได้ หรือเคสนั้นต้องมีการส่งต่อคนไข้ก็ได้นะคะ อ่ะอย่างการจ่ายยาในร้านยาเนี่ยค่ะมันจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อันที่ 1 จ่ายยาโดย แบบไม่ใช้ยา ก็คือให้คำแนะนำในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การดูแลตัวเองเงี้ย ส่วนอันที่ 2 ก็คือจ่ายยาโดยใช้ยา ก็คือให้ยาเหมาะสมกับตัวคนไข้ ส่วนอันที่ 3 ก็คือเราจะไม่ได้จ่ายยาแต่เป็นการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าอาการนั้นมันไม่สามารถรักษาได้ด้วย เภสัชกรที่ร้านยาเนาะ อ่ะทีนี้ ในการ สัมภาษณ์เนาะในการซักประวัติเพื่อที่จะหาประเด็นนะคะว่าคนไข้เนี่ยเขามีความเจ็บป่วยอะไร แล้วเราจะเอามาประเมินเนาะว่าอาการเบื้องต้นของคนไข้เนี่ยมันน่าจะเป็นโรคอะไรหรือเข้ากับโรคอะไร อันนี้ต้องจำ อันนี้นะคะพี่บอกเลยสไลด์นี้ต้องจำเพราะเราจะต้องเอาไปใช้ในการซักประวัติ แลบวิชาอื่นๆที่เป็นหัวข้อโรคต่างๆใช้อันนี้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเราไปสอบใบประกอบฐานซักประวัติ ใช้อันนี้แหละค่ะซักไปเลย อย่างน้อยถ้าหนูจำ pattern ทั้งหมดนะทั้งสองกรอบนี้ได้นะคะ หนูสามารถที่จะได้คะแนนฐานซักประวัติไปแล้วประมาณ 50% นะ ยังไม่รวมเรื่องของการวินิจฉัยได้ให้การรักษาได้หรือให้คำแนะนำได้เพราะฉะนั้นถ้าจำอันนี้ได้ค่ะอย่างน้อยฐานซักประวัติ 50% หนูจะได้คะแนนไปแล้วเนาะ อ่ะ เราจะมีการสัมภาษณ์อะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งค่ะเราถามว่าใครคือคนไข้ ใครเป็นคนใช้ยาหรือใครมีอาการป่วย เนาะอันที่สองอายุเท่าไหร่นะคะ อันที่สามวันนี้มาด้วยโรคหรืออาการเบื้องต้นเนี่ยเป็นอะไรนะคะสี่ เริ่มมีอาการเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นมานานเท่าไหร่แล้วนะคะ ห้าความรุนแรงของอาการเป็นยังไงถ้าเทียบกับวันแรกที่เขาเป็น ถ้าสมมติเขาเป็นมาแล้ว 2-3 วันอย่างเงี้ย ถ้าวันนี้เทียบกับวันแรกอาการรุนแรงมากขึ้นไหมนะคะ ถัดมาเคยมีอาการแบบนี้มาก่อนหรือเปล่านะคะ มีอาการอื่นๆร่วมด้วยไหมถ้ามีเนี่ยอาการมันเป็นยังไงนะคะ มีอะไรหรือมีสิ่งไหนที่ทำให้อาการดีขึ้นหรือแย่ลง อาจจะถามไปว่ามีกินยาหรือว่า รักษาตัวอะไรอื่นๆไหมแล้วอาการมันแย่ลงหรืออาการมันดีขึ้น โรคประจำตัวของคนไข้เป็นอะไรมียาประจำรักษาโรคประจำตัวเนี่ยมีกินไหมนะคะอาชีพทำอะไรหรือสภาวะแวดล้อมอะไร ที่คนไข้เนี่ยมีอาการอย่างนี้อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า คนไข้เนี่ยมาด้วย allergic rhinitis มีแบบเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับพวกแพ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องถามคนไข้เนาะคนไข้ทำอาชีพอะไรเพื่อที่จะดูว่าอะไรมันเป็นปัจจัยกระตุ้น หรือคนไข้อยู่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับฝุ่นเลยแต่สภาวะแวดล้อมที่คนไข้เนี่ยอาจจะอยู่แบบ อะไรนะกลางทุ่งนามีเผาป่าเผาควันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีฝุ่นละอองเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ มีใช้ยา อย่าเพิ่งดับนะจ๊ะ อ่ะมีใช้ยาหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นๆ หรือผลิตภัณฑ์อื่นที่บรรเทาอาการมาก่อนหน้านี้ไหมนะคะ มีใช้ยาอื่นสมุนไพรหรือว่าอาหารเสริมอยู่หรือเปล่าเนาะมีประวัติแพ้ยาไหม แล้วถ้าคนไข้แพ้ต้องถามอาการด้วยนะคะเราจะได้เรียนรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย ก็คือถ้าคนไข้แพ้ยาให้เราถามด้วยนะ พี่ว่าเราจะไม่รอดแล้วนะ ก็คือถ้าคนไข้แพ้ยา
ต้องพูดแบบปากเปล่าก็ได้
ถ้าคนไข้แพ้ยาเนาะให้เราถามทุกครั้งนะคะว่าแล้วอาการแพ้เขาเนี่ยอาการเป็นยังไงเนาะต้องถามด้วยนะ เพราะว่าบางอาการถ้ามันเป็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยยาที่มันเป็น อย่างสมมุติว่าคนไข้เป็นแพ้ NSAID แพ้ไอบูโปรเฟนอย่างเงี้ยอาการเราต้องถามด้วยเนาะว่าแพ้แบบไหน ถ้าคนไข้แพ้แบบ anaphylaxis เลยอย่างเงี้ยอาจจะต้องเลี่ยง NSAID ทั้งกลุ่มหรือเปล่า แต่ถ้าคนไข้บอกว่าเป็นแค่อ๋อมีผื่นคันขึ้นตามตัวอย่างเงี้ยเราอาจจะพอมาใช้พวกกลุ่มที่เป็น specific COX-2 ก็คือ meloxicam หรือว่าเป็น selective ไหม selective COX-2 ก็คือพวก celecoxib etoricoxib พวกนี้เนาะ ถ้าคนไข้มีใช้ยาโรคประจำตัวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องถามว่าแล้วอาการไม่พึงประสงค์ที่จากยาประจำเนี่ยจากยาโรคประจำตัวเนี่ยมีบ้างไหมนะคะ ถ้าคนไข้ดูเป็นหญิงวัยเจริญพันธุ์ ต้องถามเขาด้วยนะว่าตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆเนาะอย่างเช่นเด็กอย่างเงี้ยเราจะต้องถามเรื่องของน้ำหนักตัวของเด็กด้วยนะคะ ว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนาะ เรียบร้อย
คือค่อยๆเป็น
หรือว่าเป็นแค่ห้องนี้